สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ สูตรวิ่ง 10 หน่วยล่างครับ 3 สูตรชนกันครับ สูตรวิ่งสูตรนี้นี่ก็เดิน ดีมา 12 งวดครับ เดินต่อเนื่อง 2 ตัวมั่ง 3 ตัวมั่ง 1 ตัวมั่ง นะครับ 3 สูตรชนกัน สูตรนี้ก็ถือว่า ผ่านครับ <coughs> เอามาไล่ดูย้อนหลังไปที่งวด ที่ออก 967 นะครับ 3 สูตรชนกันนี่ครับ ชนกันที่ 6 ตัวเดียวนะครับ งวดนี้ งวดที่ออก 967 ข้างล่าง 64 นะครับ นี่ครับชนกันที่ 6 ครับ ออก 64 ครับหวยงวดนั้นออก 64 ถูกครับ ต่อมาครับ หวยที่ออก 25883 นะครับงวดนั้น ออกข้างล่าง 83 นะครับ ชนกันที่ 043 นะครับ ออก 83 ก็เข้าครับ ต่อไปเลยครับ งวดที่ออก 53 ข้างล่างครับ ข้างบน 286 ครับ ชนกันที่ 5 กับ 6 ครับ หวยออก 53 ครับ ชนกันที่5 5ครับมา 5 ครับ สูตรนี้ถือว่าโอเคเลยครับ <coughs> ถ้าใครซื้อลอตเตอรี่ไม่มี สูตรอยู่ในนี้นะครับไม่มี <coughs> เลขเด่น10หน่วยของเซียนเลขเด่นนะครับ คุณจะไม่ถูกลอตเตอรี่ในงวดนี้แน่นอนครับ <coughs> มาดูงวดต่อไปเลยครับ ชนกันที่265ครับหวยออก 92 ครับ นี่ครับมา 2 ครับเข้าครับ งวดต่อไปครับ ชนกันที่ 87 ครับหวยออก 88 ครับ หวยออก 88 ครับ เข้าครับ มาเบิ้ลเลยครับ งวดต่อไปครับ ชนกันที่829ครับ ออก98ครับนี่ฮะ มา2ตัวเลยครับ เด่น3ตัวมา2ตัวเลยครับ งวดต่อไปครับ ชนกันที่8กับ7ออก57ครับมา7ฮะ มาหลักหน่วย7นะครับ เข้าครับ งวดต่อไปครับ นี่ครับ งวดนี้ ไม่เข้านะครับงวดนี้ไม่เข้ามีผิดงวดหนึ่ง นะครับจาก3สูตรนี่ ไม่เข้าครับ ไม่มีชน งวดนี้ ผิดครับผม งวดต่อไปครับ3สูตรคนชนกันที่3ครับงวดนี้ครับออก838ครับ เข้าครับ งวดต่อไปครับ นี่ครับ ทำงานมือเดียวนี่ ต้องขออภัยครับกล้องไม่นิ่ง งวดต่อไปครับ นี่ครับ งวดต่อไป ชนกันที่0กับ1นะครับ ชนกันที่0กับ1ออก40ครับ ออก40ทั้งบนทั้งล่างครับ นี่ฮะเข้าครับ มาดูงวดต่อไปเลยครับ นี่ครับ ชนกันที่5กับ6นะครับ งวดที่ผ่านมาคือ ข้างบนออก661ข้างล่างออก46ครับนี่ฮะ วิ่ง5กับ6ออก46ครับเข้าครับมาหลักหน่วยครับ และงวดวันที่1ธันวาคมนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม2563นะครับชนกันที่2กับ3นะครับ นี่ครับ ชนกันที่2กับ3นะครับ นี่ครับวันนี้ชนกันที่2กับ3นะครับ หาพิสูจน์ครับถ้า ก็ต้องรอดูรอชมกันนะครับ2กับ3จะมาไหม ถ้าสูตรเดินดีต่อเนื่องนะครับ มีโอกาสนะครับงวดนี้ครับงวดวันที่1ธันวาคมครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เซียนเลขเด็ดครับ ขอเสนอ 10 หน่วยบนนะครับ วิ่ง 2 กับ 3 นะครับงวดนี้ครับงวดวันที่1ธันวาครับ ฝากไปด้วยนะครับ เพื่อนๆเซียนเลขเด็ดนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆจากเซียนเลขเด็ดนะครับ2 วันที่ผ่านมาก็มี เป็นแฟนเพื่อนๆกด Subscribe 20 กว่าท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันเดียว 20 กว่าคน ขอบคุณมากๆเลย ผมก็จะตอบแทนข้อมูลแม่นๆนะครับนี่ฮะ2ตัวล่างครับ จะมาด้วยกันหรือเปล่าครับ2 กับ 3 นะครับ นี่ฮะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับงวดนี้ฮะ ข้อมูลแม่นๆนี่เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 งวดแต่พลาดงวดเดียวฮะนี่ฮะ พลาดงวดเดียว นี่ฮะ พลาดงวดเดียวถือว่าผ่านครับ นี่ฮะ2 กับ 3นะครับ เพื่อนๆเซียนเลขเด็ดก็อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านไม่มี ซื้อลอตเตอรี่ไม่มี ติด2 กับ 3ไว้นี่ท่านไม่ถูกหวยแน่นอน นะครับ ท่านไม่ถูกลอตเตอรี่แน่นอนครับ ฝากไปด้วยนะครับเซียนเลขเด็ดขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ